วันนี้เป็นวันที่สองมีนาคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบ เดือนนี้เป็นเดือน ที่พวกเรา จะได้ ไปทำบุญนะ อาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนา การของคุณแม่ชีแก้ว ถ้าจะว่าเป็น งานของเราไหม ก็ เกือบร้อยเปอร์เซ็นต์ เพราะเราเราให้ความสำคัญเพราะเราไปสร้างพระเจดีย์ แล้วก็ตั้งแต่ ท่านยังมีชีวิตอยู่เราก็ให้ไป มาหาสู่คุณแม่ จากนั้นเราก็ได้จัดงานศพ สรีระสังขารของท่าน สมัยก่อน ท่านก็ หลวงตามหาบัวหลวงปู่สิงห์ทอง เมื่อหลวงปู่ หลวง ปู่สิงห์ทองยังอยู่ท่านก็บอกว่าเออ ลูกเอ้ยดูแล เวลาแม่ตาย เบิ่ง ดูแลงานศพ จัดงาน ศพแม่เด้อ หลวงปู่สิงห์ทองเออ บ่ยากหรอกตายแล้ว เฮ็ดจังไดก็ได้บ่ยาก รับ ถ้าได้พอต่อมาหลวงปีสองสาม หลวงปู่สิงห์ทอง ก็เครื่องบินตกเลย ท่านก็มรณภาพไปเลย คุณแม่ท่านก็เลยบอกมาเห็นหลวงพ่อ ท่านก็บอกเออครูบาเอ้ เบิ่งช่วยดูแลงานศพ ของแม่ได้เออคุณแม่เป็นไรแต่ถ้าผู้ข้าไม่ตายผู้ข้าจะดูแล ให้ดีที่สุด เพราะนั้น ขณะจากนั้นมาหลวงพ่อเองก็ได้เข้าไปดูแล คุณหมอเพ็ญศรีท่านก็อยู่ที่นั่น คุณหมอเพ็ญศรีก็เหมือนกับ พี่สาวใหญ่ลักษณะอย่างนั้นนะดูแลแม่ หลวงพ่อก็เข้าไปเหมือนกับน้องๆมีอะไร จะให้การสนับสนุน ท่านก็มาอยู่ทั้งสิบกว่าปี หลวงพ่อก็ได้เข้าไปดูแล คุณแม่ ผลที่สุดท่านก็ได้มรณภาพแล้วก็จัดงานสรีระสังขารของท่าน จากนั้นเมื่อท่าน จากไปได้สิบปีนะ สิบปีเรายังค่อยได้สร้างเจดีย์ เจดีย์คุณแม่พอสร้าง เจดีย์ก็ไม่กี่ปีปีสองปีก็จบจากนั้นก็ องค์หลวงตามหาบัวเป็นผู้ไปเปิด เจดีย์ของคุณแม่เราก็จัดงานขึ้นมาก็หาทุน เพื่อซื้อทองคำเข้าคลังหลวง ก็ได้จตุปัจจัยมากอยู่ จากนั้นกันการสร้างพระเจดีย์ของคุณแม่ สรุปแล้วก็หมดไปไปมากนะหมดยี่สิบกว่าล้านเกือบสามสิบล้าน ที่เราไปสร้างที่นั่น นี่แหละทางนั้นมาเราก็จัด งานทุกปี อาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาตามที่จริงท่านมรณภาพวันที่สิบแปด สิบเก้า มิถุนายนนะ แต่นี่มันเป็นจวนจะเข้า มันใกล้เข้าพรรษาและอีกส่วนหนึ่งมันก็ชาวบ้านแถบนั้น หน้าเดือนมิถุนาเนี่ยตั้งแต่พฤษภาเนี่ยถ้าฝนตกมาแล้วเขาก็ปักเราก็หว่านกล้ากันแล้ว ไถนากันแล้ว เพราะนั้นเราจะไปทำจัดการจัดงานในจุดข่าวนั้นมันก็เป็นการรบกวนชาวบ้านเขา เราเลยล่นออกลงออกมาไม่เป็นไรหรอก ปีหนึ่งเราควรจะทำ ลำลึกถึงคุณแม่พระคุณของคุณแม่ปีละครั้ง เราก็เลยกำหนดกันเป็นอาทิตย์สุดท้ายของเดือนมีนาทุกทุกปี นำทำมาหลายปีแล้วปีนี้ก่อนเนี่ยถึงเดือนมีนา หลวงพ่อก็ได้ประกาศให้กับคณะสัตยาญาติโยม ที่รักเคารพในคุณแม่หรือผู้ที่จะไปร่วมงาน ทำบุญลำลึกถึงคุณแม่ ก็ได้นะหลวงพ่อจะได้ บอกกล่าวให้กับพวกลูกหลานทุกคนนะแล้วก็เมื่อวาน ตอนเที่ยงหลวงพ่อออกไปทำธุระแล้วก็เลยไป ตอกไปดูเขาตอกเสาเข็มที่วัดป่าบ้านตาด พอไปเห็นนะโอ้เขาตอกได้มากอยู่นะ คงสองร้อยกว่าต้นละมั่ง แถวเป็นพืชไปเลย โพก็มีต่ำก็มี เออเหมือนกับพื้นดินเนี่ยมันมีสูงมีต่ำ พื้นข้างล่างก็คงจะมีหินมีอะไร เออข้างล่าง <coughs> พอเต๋อตอกลงไปไปเจอหินมันก็อยู่นะ ไอ้ตรงถ้า ต้นไหนมันอยู่ในระหว่าง <coughs> มันอยู่ในระหว่าง ไม่เจอหินมันก็มิดนะ ต้นมิดมีอยู่แต่ไม่มาก โดยมากโพจะมากกว่านะ เนี่ยไปดูเมื่อวานจากนั้นก็ ทางวัดโยธานิมนต์จะให้ไปแสดงธรรม หลวงพ่อก็รับ แต่พอ แต่พอเข้าไป ทุ่มหนึ่งเข้าไปท่านกำลังเริ่ม ตั้งนะโมสวดมนต์ แล้วก็ โอ้ไม่ได้แล้ววะ ถ้าเราไปทุ่มหนึ่งแล้วไป กว่าจะสวดมนต์เสร็จก็สองทุ่มกว่าเกือบสามทุ่ม จะให้เราเราแสดงธรรม จะให้เราเทศอีก เรากลับมาถึงวัดก็สี่ห้าทุ่มไม่ไหว เราก็เลยเออเอา บอกครับ นั่นแหละ ให้ช่วยๆกันดูนะว่าหลวงพ่อไม่ไม่ไม่รอไม่อยู่แล้วนะ หลวงพ่อไม่ใช่พระน้อยพระหนุ่มนะ จะไปหา อยู่ถึงดึกดื่นเที่ยงคืนได้ยังไง หลวงพ่อก็เลย ประมาณเกือบทุ่มกว่าๆหลวงพ่อก็เลยออกมาเมื่อวาน มาขนาดมาถึงที่นี่สามทุ่มกว่า มาถึงวัด นี่แหละ ภาระธุระของหลวงพ่อนะศรัทธาญาติโยม ไม่ใช่ว่าผู้ใดจะเอาไปแล้วก็ ให้ไปนั่งคอยก็ไม่ได้ เวลาก็ต้องเวลา นัดทุ่มหนึ่งก็ต้องเป็นทุ่มหนึ่ง อันนี้ถ้าว่านัดทุ่มหนึ่งไปเทศอยู่สามทุ่มไว้แล้ว หลวงพ่อก็ตายเลยสิ หลวงพ่อไม่ใช่พระน้อยพระหนุ่มนะ อายุปูนนี่แล้ว แต่จะรับ ธุระหรือว่ารับไปแสดงธรรมหรือรับไปที่ไหนหลวงพ่อไม่ใช่ไปด้วยความสนุกนะ คิดแล้วคิดอีก เสร็จแล้วก็ต้องดูตรวจตราดูธาตุธาตุขันธ์ของตนเองอีกต่างหาก ไหวไหมเนี่ย ถ้าไม่ไหวบางคนก็บอกโอ้ทำไมหลวงพ่อเนี่ย งานคนอื่นไปงานคนอื่น แต่งานเราไม่มาท่านไม่ให้ศักดิ์ให้สีเรา อันนั้นแปลว่าคิดแบบโง่ๆถ้าคิดแบบฉลาดนะใครว่าร่างกายมันปกติเมื่อไหร่ ให้สังเกตดูตัวเองสิบางทีก็ ขี้แตกขี้ไหลก็มี เจ็บไข้ได้ป่วยก็มีเป็นไข้เป็นหนาวก็มี ใครจะไปรู้ยิ่งกว่าตัวของตัวแต่ละคนเอง ท่านรู้แก่ใจ มาโอ้ไม่ไหวคราวเนี่ยถ้าจะไปไปอยู่แต่ไปนะกลับมาต้อง ไม่รู้อะไรจะเกิดขึ้นนะเผลอๆจะไป เป็นลมล้มฟุบล้มฟาบกับ งานของเขาอีก เสียหน้านะขายหน้าเจ้าของงานเขานะ สิ่งเหล่านี้ไม่มีใครที่จะรู้ยิ่งกว่าตัวผู้จะไป อย่างหลวงพ่อหลวงพ่อคิดแล้วคิดอีกนะ จะไปที่ไหนไม่ใช่จะไปแบบ อยากจะไปก็ไปทั้งที่ มันจะเป็นลม แผ่นดินไหวอยู่แผ่นดิน เวียงเวียนศีรษะ แผ่นดินพลิกคว่ำพลิกหงายอยู่ก็ยังจะจะไปอยู่มันไม่ใช่ละ หลวงพ่อจะไม่ไป หลวงพ่อยังคิดอยู่ว่าเอ๊ะหลวงเจ็ดอายุเจ็ดสิบแล้วเนี่ย เราน่าจะงด <coughs> งดกิจนิมนต์ทั้งปวง น่าจะอยู่วัดนะน่า ยังทะเลถลายมาอีกอยู่ อันนี้เจ็ดสิบสองก็ยัง ยังไปอยู่ นี่แหละ จะมัน จะไปเบรกจริงๆมันจะเบรกจุดไหนก็ยังไม่ทราบเหมือนกันนะศรัทธาญาติโยมลูกหลาน แต่ยังคิดว่าเจ็ดสิบสามปีนะ เข้าเป็ดปีเจ็ดสิบสามมันน่าจะหยุดเลยนะ หลวงพ่อก็คิดอย่างนั้นละ <coughs> นี่แหละ เมื่อวานก็ไปดู เจดีย์ของหลวงตาก็ขึ้นแล้วล่ะก็สบายใจในระดับหนึ่ง จนกว่าได้ผู้รับเหมานั่นแหละท่าน ถ้าผู้ได้ได้ผู้รับเหมามาแล้วก็ หลวงพ่อก็คงจะ อ๋อให้เขาดำเนินการต่อไป ถ้าจะว่าไปหลวงพ่อก็อยู่ภายนอกแล้วท่าน ต้องการอะไรหลวงพ่อก็จะสนับสนุน ให้ความช่วยเหลือในการที่สนับสนุน ถ้าเขาไม่ต้องการสนับสนุนก็หลวงพ่อก็ อยู่ยืนอยู่ข้างนอกนะ เดินรอบๆดูข้างนอก อนุโมทนาสาธุ ในการ กระทำในการก่อสร้างเพื่อบูชาพระคุณหลวงตา ถ้ามัน จะตกปัจจัยจุดไหนขาดเหลือขาดตก บกพร่อง ถ้าเรียกร้องมาเออเอาเข้าไปช่วย ถ้ามันมีบริบูรณ์อยู่แล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง มีแต่เอามือไขว้หลังยืนอยู่ข้างนอกดู ที่มัน เจดีย์ของหลวงตา จะออกมาลักษณะยังไง ดียังไง อันนี้ก็ เป็นหน้าที่ของ พวกเรา เป็นหน้าที่ของ ศิษยานุศิษย์ทั้งหลาย นี่แล้วหลวงพ่อก็ลักษณะอย่างนั้นแหละศรัทธาญาติโยมลูกหลาน เดี๋ยวนี้ก็ไปไปดูดูเพราะอะไรเพราะมันกำลังตั้งไข่ กำลังตั้งต้น ยังหาผู้รับเหมายังไม่ได้ ถ้าหากว่าได้พูดรับเหมาแล้วก็เอออ้าวก็จบไปแต่เมื่อวานนี้ก็ได้พูดกันเรื่องเกี่ยวกับ บริษัทคุมงาน ท่านบริษัทคุมงานหลวงพ่อสุใจท่านก็บอกว่า ท่านคงจะจ่ายเองกับคณะศิษย์มั้ง หลวงพ่อก็เออเอามอบให้ไม่เป็นไร ถ้าว่าจะไปให้แบ่งเบาจุดไหนก็บอกมา ถ้าท่านจะแบกทั้งหมดได้เราก็ไม่ว่าอะไรให้ท่านแบกต่อไป เราก็ยืนอยู่ข้างนอกให้ท่านทำงานต่อไปป้องเป็นวัดของท่านนะ ถ้าว่าจุดไหนที่มัน เป็นไปไม่ได้ เราก็เข้าไป ตั้งแต่เริ่มแรกดูดูมาตุปัตตุเป๋ใช่ไหม ตุปัตตุเป๋เนี่ยมันมันทำท่าจะไม่ ทำท่าจะไม่ไปไม่มาพระเจดีย์เนี่ย เราก็เข้าไป ช่วยผลักดัน พอผลักดันกัน ลุกยืนขึ้นมาได้เดินต่อแตะต่อแตะแล้วก็เออเราก็ดูไป ถ้าว่า ต่อไปมันคงจะใหญ่ขึ้นคงจะวิ่งได้นะพอวิ่งได้แล้วก็หมดภาระหมดภาระของเรา ที่จะเข้าไปพยุงแล้วเพราะมันวิ่งท่านวิ่งได้แล้วนะ อันนี้เราก็คอยดูอันนี้เป็น เป็นเราเป็นผู้สนับสนุน ไม่ใช่ผู้ บัญชาการเป็นผู้ ทำกำหนดให้ท่านทำ เพียงแต่ว่าสนับสนุนให้มันเกิดขึ้น ให้มันดีให้มันเหมาะสมถูกต้องเป็นธรรม ในวัดป่าบ้านตาดสมควรยิ่งที่จะต้องมี เจดีย์พิพิธภัณฑ์เกิดขึ้นที่ที่นั่น ในฐานะเราเป็นศิษยานุศิษย์ผู้หนึ่ง มีสิทธิ์ที่จะพูดมีสิทธิ์ที่ ให้การสนับสนุน ถ้าว่าเรา ไม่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 ใช่หน้าที่ของเราเราก็ไม่เข้าไปนะ เห็นไหมครูบาอาจารย์ หลายๆองค์ เราก็ดู เราไม่ใช่ไม่ให้ความเคารพเคารพ แต่ว่า ผู้อื่น ลูกศิษย์ของท่านมากมาย เราจะเข้าไปก้าวก่ายเราจะไปเข้าไปดำเนินการไม่ได้แต่นี่หลวงตาคือหน้าที่ หน้าที่พ่อ น้องๆทั้งหลายไม่แพ้เราเราไม่ไม่แพ้ไม่แพ้น้องๆ เพราะนั้นเราคือหน้าที่ เพราะนั้นเราจึงได้เข้าไป ยืนจุดจุดนี้ แต่พอยืนแล้วก็เป็นไปได้แล้วก็ งานไปได้แล้วกันนะเราก็อนุโมทนาสาธุ เดินไปเรื่อยๆนะ นี่แหละนี่แหละศรัทธาญาติโยมลูกหลาน พอหลวงพ่อทำอะไรก็ตามนะ ไม่ได้หนักใจ พวกเราท่านทั้งหลายก็เหมือนกันนั่นแหละมาอยู่กับหลวงพ่อนะเรื่องการเรื่องงานภายนอก อย่าไปหนักใจให้หนักใจว่ากิเลสภายในใจของข้าพเจ้าเนี่ย หลุดหรือยัง หมดหรือยัง ตัดขาดหรือยัง ราคะโทสะโมหะโลภโกรธหลง ตัด ตามแนวแถวอริยพุทธะ เมื่อตัดกิเลสแล้วจะไม่มาเวียนว่ายตายเกิด ในวัฏสงสารเป็นอนันตกาลจุดนั้นเราตัดขาดหรือยัง อันนี้เป็นหน้าที่ของพวกเราจะต้องคิดจุดนี้ให้มากแต่จุดอื่นอย่าไปคิดมากนะลูกหลานนะ จึงจะสร้างพระเจดีย์จะสร้างอะไรก็ตามอันนั้นคือ ถาวรวัตถุหรืออามิชบูชา การปฏิบัติบูชาเนี่ยเลิศประเสริฐกว่า เพราะฉะนั้นขอให้พวกเรา มองมองตนเอง อย่าไปทำเลอะเทอะอย่าไปทำสิ่งที่มัน ไม่ดีไม่ถูกต้องไม่เป็นธรรม ผิดธรรมวินัยอีกต่างหาก ศาสนาพุทธศาสนาไม่ใช่ของเล่นๆไม่ใช่ของเรา เราเข้ามาแล้วมามาเล่นๆอย่างนั้นใช่ไหม เเข้าไปนี่ ทำการทำงาน ไปเล่นอยู่ตรงนั้นน่ะ มันไม่ใช่ที่สถานที่เล่นนี้ก็เหมือนกัน พุทธศาสนาไม่ใช่สถานที่หลอกที่เล่น ทำให้คนอื่นเขาเสื่อมศรัทธาที่เข้ามาเห็นพระไม่ดี เขาเบื่อพระ เพราะนั้นเรา ถ้าว่าเป็นอย่างเราเรามาเห็นอย่างนี้ อย่างที่การกระทำของเราเน่ะ เราไปเห็นพระองค์อื่น เรามีความรู้สึกอย่างไร เราดีใจไหมเห็นด้วยไหม เนี่ยสิ่งทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย ให้พวกเรามองมองดู แล้วก็มองลึกลงไปอีก ข้าพเจ้ามีคุณธรรมเพียงพอหรือยัง ที่จะทำให้ตัวเองอุ่นใจ และให้ผู้อื่นที่เห็นก็อุ่นใจกับเรา เป็นที่กราบไหว้เชิดชูบูชา พอหรือยังเพียงพอหรือยังนะ ถ้าไม่เพียงพอเราต้องทำนะ ต้องประกอบคุณงามความดีให้ เต็มที่นะพระลูกพระหลาน พวกเรานะ ตอนนี้ไปรับพร พระพระสงฆ์อนุโมทนาให้พรรับพรนะทีนี้นะ ยะถาวาริวหาปูราปาริปูเรนติสาคารัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติ อิชิตังปัฏฐิตังตุมหังคิปเมวะสมิชฌตุสัพเพปูเรนตุสังกัปปา จันโทปนรโสยถามณิโชติระโส ยถา
สัพพิ ติโย วิวัชชันตุสัพพะโร โค วินัสสตุมาเต ภวัตวันตรายโย สุขี ที ฆายุโก ภวะอภิวาท
สีลิสนิ จังวุธาปจายโน จัตตารโอ ธรรมาวัฏันติอายุวันโน สุขัง ภาลายุโดภราโดทีโร วันนาโดปฏิภาณโด สุขัสสะดาตเมธาวีสุขังโสอธิคัจติ อายุงดัตวาพลังวานังสุขันจะปฏิภาณโด นิคายุยาสวะโหติ ยะทายะตุปปัสสติติภวตุสัพพมังกะลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สัมมาพุทธานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาธัมมานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต ภาวตุสัพพมังกะลังราคันตุสัพพเทวตา สัมมาสังฆานุภาเวนะสดาโสทิภวันตุเต